มาดูคันนี้
แจมโบะโต๊ะจีนครับ ต้องเร็วกว่า 8.55 ถึงจะสบาย
ครับ
ในวันพรุ่งนี้ พอสมควร
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเร็วกว่า 8.55 สิ่งที่ได้นะตอนนี้เลยคือเร็วที่สุดในรุ่นครับ
ครับ เมื่อวาน คันนี้ครับวิ่งไว้ 8.4 1,200 แรงม้าครับเครื่อง K24 Turbo ขับ 4
ขับโดยเบญจรงค์ ชมายกุลครับปอนเทค เยี่ยมมากไอ้เหยิน ไอ้เหยินของโก้อ้าว
สะดุดมีสะดุด
เหยินหลับ
โอ้โห
เหยินระเบิดปลายเส้นว่ะ9185ครับระเบิดดังตั้ม เสียงแม่งเหมือนมีแบงค์พันออกมาสักปึกใหญ่ๆ
<laughs> ถ้าแจ่มถึงกับกลมหัวฮะ เมื่อวานวิ่งไป 8.4 วันนี้ 91 ครับรถมีปัญหาครับ
ขอให้ไม่พังนะ
เนี่ยตั้งแต่พอ
นี่ตรงนี้แหละตรงนี้เลยเนี่ย
พื้นดำแล้วก็มีปัญหาแล้ว
เฮ้ยล้านกว่า